ป้าตรี Family สวัสดีค่ะ วันนี้เช้าวันเสาร์ตอนตีสี่ ว้าว แต่ถนนเงียบมาก ตอนตีสี่นะคะ เช้าวันเสาร์ โรงงานเขาก็เงียบ ตอนนี้ป้าตรีอยู่ที่หน้าโรงงานนะคะ นี่ นี่คือร้านอาหารของป้าตรีร้านอาหารไทย แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นของคุณผู้ชายนะคะ ตอนนี้รถสองคันก็เตรียมไปขายของที่ตลาดนัดแล้วค่ะ อันนี้ก็ป้าตรีกับลุง คันนี้ อันนี้ลูกชาย เตรียมไปขายของตลาดนัด ไปคนละคัน ลูกชายเขาก็ไปกับ กับคู่เขา นี่ก็จะเป็นรถแบบนี้ แบบนี้เลย ก็จะพ่วงไปไปขายตลาดนัดค่ะ นี่ของลูกชาย นี่ของป้าตรีกับลุง เช้าวันเสาร์เรามีสองตลาดค่ะ ตลาดนัด มีสองตลาด อันนี้เราก็พ่วงไปไปขาย แต่รถพ่วงอันนี้คือ พอเรากางแล้วมันจะได้ประมาณแปดเมตร อันนี้ของของป้ากับลุง นี่ของลูกชาย บรรยากาศยามเช้า ตอนตีสี่เสียงนกจิกจิกจิก ท้องฟ้าเริ่มแจ่ม นี่คือโรงงานข้างบ้าน นี่คือโรงจอดรถของเรา อากาศดีค่ะเช้านี้ ดีมาก ชมนะคะ อืม รถพ่วงสองคัน พ่วงไปขายตลาดนัด ค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ